อุ้มไม่ได้ อาจจะยัง อาจจะยัง
ปิดตูด้วยเดี๋ยวไปนั่งหน้าบ้านนั่นแหละ
เอาถาดมาอีกใบนึง
ชื่อหน้ากล่องก็เขียนว่าอะไรนะ
แม่แม่ทำอะไร
แพนด้าไม่ได้เอฟนะเนี่ย แต่ว่าน่าจะมีคนส่งของมาให้
อ๋อพี่คนนั้นแน่เลย
ใครอ่ะ
ที่วันคริสต์มาสนี่ของพรีม
อ๋อ
ของพรีม
ใครอะพี่คนนั้นน่ะ
ไอของมินนี่
ที่มาจากเมืองนอก
อ๋อ มีของพีม อันนี้ของใคร
พรีม ของมินนี่
นี่ของมินนี่
พี่บอกว่ามาจากเมืองนอกอะ
อันนี้ของพรีม น่าจะไว้พรีมกิน
โอ้ยมีช็อกโกแลตมาด้วยจากครีมพีม
อันนี้ของมินนี่ อ้าวเอามาจากเมืองนอก
อันนี้ของมินนี่ อ๋อ มีของ มีสองชุดเหรอพีมกับมินนี่
อ่านี่อันนี้เขาแบ่งใช่สำหรับเด็กๆเป็นช็อกโกแลตอันนี้ไม่มีชื่อน่าจะไม่ให้เลย
แล้วนี่อะไรอ่ะ อันนี้ของพวกเราเหรอ
อืมไฮโซ
ว้าว โอ้ กูขอกินตรงกลาง
นี่มีรสเดียว
โอ้ย อืม ข้างในมันเป็นคาราเมลเหรอ
อันมีเค็มๆเค็มข้างใน
มีแบบที่มีลำไหม
ไม่มี
ต้องอ่านดู
อืมอันนี้เลมอน
ไม่มีนะ ที่มีรำ
ปลาอินทรีเค็มร้านแพนด้าน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้เรามี วันนี้เรามีปลาอินทรีแดดเดียวด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาสั่งทานได้นะจ๊ะ ที่เพจแพนด้าทำกินเองจ้า วันนี้พี่เจี๊ยบจะใช้ซอสแกงส้มสำเร็จรูปของที่ร้านนะคะ
หางกะทิไง ใส่หางกะทิ
ซอสแกงส้มที่บ้านนะคะ ปกติเราเราขายให้ลูกค้าเนี่ยเป็นซอสแกงส้มเข้มข้น ใช้ซอสหนึ่งขวดต่อน้ำสองขวด แต่วันนี้เราเปลี่ยนเป็นหางกะทิแทนนะคะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ เรามองแล้วว่าใส่กระทะนะคะ น่าจะไม่พอเปลี่ยนเอาหม้อมาแล้วกันเนาะเพื่อน อันนี้น้ำล้างขวดนะคะ เป็นน้ำหางกะทิ ตามจริงนะ แกงคั่วหน่อไม้ดองเนี่ย น้ำพริกเนี่ยใช้ได้ทั้งน้ำพริกแกงเผ็ดและน้ำพริกแกงส้ม แต่ว่าถ้าเป็นน้ำพริกแกงส้มของภาคกลางอาจจะไม่ได้นะ ของภาคกลางอ่ะบางพื้นที่บางจังหวัดอ่ะเขาจะใส่กระชายลงไปด้วย แต่ว่าอย่างแกงส้มที่บ้านแพนนะคะมันจะมันจะไม่ได้ใส่กระชายลงไป จะมีแค่หัวหอม พริกกะปิ เกลือ ใช่ไหมพี่จีกระเทียมใส่ไหม
อืม
เราใส่กระเทียมไหมพริกแกงเราอ่ะ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้เป็นพริกแกงของชุมพรบ้านแพนนะคะ
หน่อไม้อ่อน
วันนี้ใช้ซอสแกงส้มของเรานะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว แต่ถ้าเป็นพริกแกงนะคะ ก็ต้องใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลานะคะ แต่วันนี้พี่เจี๊ยบลองชิมแล้ว พี่เจี๊ยบบอกว่ารสชาติโอเค perfect มาก ซอสแกงส้ม ถ้าใครสนใจมาสั่งที่เพจแพนด้าทำกินเองได้นะจ๊ะเพื่อนรัก พี่เจี๊ยบมาแกะซอสแกงส้มเพิ่มนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันอ่อนไปนิดนึง พี่เจี๊ยบจะใส่อีกครึ่งนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วยหัวกะทิอีกหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเพื่อนง่ายมาก ดีเลิศเนื่องจากน้ำแกงส้มของเรามันไม่หวานนะคะ เราเลยใส่น้ำตาลปี๊บสักนิดนึงนะจ๊ะ ตบท้ายนะคะ ด้วยหัวกะทิที่เหลืออยู่นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงคั่วหน่อไม้หมูสามชั้นนะจ๊ะ ขอบพระคุณหน่อไม้ดองจากคุณวรัตยาอ่อนนิ่มนะคะ ไปกินข้าวกันจ้ะเพื่อนรัก คุณลุงอยากกินไข่เจียวบอกว่าคู่กันกับแกง เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบทอดไข่
ขอโทษนะคะที่นมสั่น
<laughs>
ว่าขอตะหลิวหน่อย อ๋อ
ทอดไข่แบบโบราณ
อืม
ทอดแบบคนแก่ ไข่เจียวสักหน่อย ไข่เจียวโบราณ โอ้ยหน่อไม้เน้นๆ หน่อไม้จากคุณเพื่อน ส่งมาให้กิน เขาบอกว่าเขาทำเองด้วยนะ เห็นแล้วก็น้ำลายไหล น้ำลายย้อยเพื่อน โอ้ย ไอ้น้ำลายไหลนี่ ปลาเค็มตะฮิตนะ ปลาเค็มฝีมือคุณลุง สักนิดหนึ่ง ไข่เจียวร้อนร้อนก็ข้าวสวยก็ฟินแล้ว อืม
ไข่เจียวปลาเค็ม
อืม หน่อไม้อ่อนมาก
ใช่หน่อไม้อ่อนเนี่ย
หน่อไม้ดี รสชาติแกงก็อร่อยอร่อย สมกับที่อยากกิน
อ่อนลืมบ้านเลขที่เลย
อืม
ไม่ใช่แม่แย่
ขออนุญาตจิ้มปลาเค็มนิดนึงนะคะ
คิดยังไม่เสร็จ
อืม ปลาเค็มก็ number one อืม อร่อยไหมฝีมือตัวเอง สุดยอดเนาะ ปลาเค็มฝีมือน้องชายเป็นไง
เยี่ยม
นี่สุดยอด
กินได้เหรอเนี่ย
คิดเท่แม่
ดูพี่ที่เขาทำถ้วยแบบโอ้ยญี่ปุ่น
แม่ชื่อพีท
ช่วยจริงจัง
เสื้อตัวนี้เสื้อลุงแล้วเนี่ย
อืม
เอาลุงมาไหม
พี่หนุ่มมาให้พี่บอกว่าลุงไม่ค่อยได้ใส่พี่บอกเอาไปเลยไปเลยไปเลย
อืมลุงไม่ค่อยได้ใส่
ลุงจำไม่ได้หรอก
จิมมันเอาเสื้อลูกขาวลุง อืม อย่ากูน้ำลงทำรักเลย
ไปแล้ว
กลัวมันหนีมันขโมยผ้าไป
น้องอยู่เฉยๆสิลูกแม่จะขับรถยังไง พี่ดาวเอาของไว้ส่งหมิวนะ แล้วก็ลุงไก่ไม่ไปค่ะ นี่แม่คนนี้เขาตาม ใส่แพมเพิร์สด้วย แม่เขาตาม น้องไปนั่งตรงนู้นก่อน นั่งเฉยๆลูกนั่งคอยคอย คอย ลุงไก่เขาปวดหลังค่ะ เขาก็เลย บอกว่าเขาไม่ไหว เขานั่งไม่ไหว
ไปนอนที่เอ่อ Hard Rock Hotel ที่สิงคโปร์ค่ะ คุณผู้ฟังบอกเลยว่า อืมพอเข้าไปแล้วก็แบบดีอ่ะเหมือนเราเกิดทันในยุคนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เห็นแบบ โอ้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายหรือแม้แต่เครื่องดนตรีของส่วนตัวของเอลวิส เพรสลีย์เองคือล้วนแล้วแต่แบบมีความประณีตพิถีพิถันมากเลยนะ คือบอกเลยว่าอลังการมากๆเลย
มีการปนเปื้อนของบอแรกซ์ของสารหนูของโลหะหนักนะคะ Delivery Amazon Delivery ส่งให้ถึงที่ สั่ง ห้า แก้วขึ้นไป ส่งฟรีในเมืองประจวบ โทรสั่งได้ทุกวัน
ขโมยอะไรของกูอีกแล้ว
ไข่ละมุน
ผายละม้นกูยังไม่ได้กินเลยมึงขโมยหมดตู้กูแล้ว กูว่าแก้วมังกรกับฝรั่งกินไม่เข้ากันนะ
ทำไมอะ
กลิ่นของฝรั่งมันแรงไปนิดนึง ฝรั่งเนี่ยอร่อยไหม
กินนี่ก่อนพี่มิน
แล้วฝรั่งอันนี้อร่อยไหม
มันก็กินได้อะไม่ได้
อีกคนขายบอกว่าอร่อยว่าอร่อยกว่ากิมจูอีกว่า
โกหก
แต่กูยังไม่ได้กินเลย
โกหก
โกหกใช่ไหม กูจะได้จำไว้หลังกูได้ไปซื้ออีก
พอ
แล้วแล้วไอ้ไอ้แก้วมังกรนะ
ๆตรงกลางหวานรอบๆเปรี้ยว
สู้ที่ที่โต้รุ่งไม่ได้แสดงว่าโต้รุ่งอร่อยกว่า
อืม
เดี๋ยวต้องไปซื้อโต้รุ่งยายเจ๊คนนั้นดีกว่า อร่อยกว่าเยอะเลย อืมอืมอืมอยากไปเที่ยวเหรอ อยากไปเที่ยวเหรอ พี่พีชพาหนูไปเที่ยวด้วยสิ เมื่อเย็นพี่พีชไม่พาหนูไปเที่ยวเลย
อยากเล่น
<laughs> เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
คำว่าขับไสไล่ส่ง
ทำไม
คือการไล่แบบไม่มีเยื่อใย
อ๋อ แล้วขับไล่ใส่ส่งอะ
เราหาก่อนเนี่ย
ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว พี่ด้านัดกับเพื่อนในไลฟ์ไว้นะ แต่ว่าลุงไก่อ่ะเขามาดูปลาเค็ม พี่ด้าก็เลยพามาดูก่อน มื้อเย็นของเราค่ะ ชมพู่แก้วมังกร เมล็ดเจียและน้ำมะเขือเทศ ใครจะเป็นเพื่อนแทนฉันนะสิฉันนะสิใครอยากมีเพื่อนสวยฉันนะสิฉันนะสิอะไรวะ <laughs> จะร้องก็นึกมุกไม่ค่อยออก คุณหนูชบาจอมยุ่ง เอาค่ะ เอาค่ะ เห็นผลไม้เหมือนเห็นทองคำแล้วลูกฉันอะมาตามนัดแล้วเพื่อนรัก การปรับพฤติกรรมการกินของเราตั้งแต่กุมภามาน่ะเพื่อน มันก็ดีขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่กินน้อยลง แต่ก็ไม่ผอมหรอก เพราะว่าโครงสร้างเป็นคนอ้วน แล้วก็กำลังกายก็ออกมั่งไม่ออกมั่ง เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจ เออ แต่เราก็รู้สึกว่าช่วงหลังๆมา เรารู้สึกสุขภาพเราดีขึ้น ขาแข็งขาแข้งที่มันเคยปวดมันก็ดีขึ้นเพราะว่าเราก็เริ่มจากค่อยๆแบบค่อยๆปรับทีละนิดนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นแหละเพื่อน ค่อยๆปรับการกิน แล้วเราก็หาวิธีการลดความอ้วนสารพัดทุกสิ่งอย่าง ไอ้พวกอาหารเสริมก็ซื้อหมดเป็นหมื่นๆเพื่อน ทุกอย่างแหละ หนูขึ้นมาทำไมเนี่ยลูก แม่จะกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ขอ ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะ แม่ขออนุญาตทำงานเดี๋ยวพี่ๆก็ส่งดาวมาให้จะได้มีตังค์ไปซื้ออาหารซื้อขนมให้น้องกิน ให้แม่ทำงานก่อนนะคะ ไม่กวนนะคะ คนช่วยของแม่ อืม ไป ลงไป ลงไปจ้ะ ลงนะ ลงนะ ไป คนสวยไป เออ ลูกยายบนยายบน ยายบนนั่ง ไปเพื่อน มาเพื่อน เดี๋ยวจะกินให้ดู วันนี้แม่เจียไม่ค่อยข้นเท่าไหร่นะ เพราะว่าวันนั้นทำข้นเกินแล้วมันแน่นด้วยเพื่อน จริงๆไม่ต้องใส่น้ำผลไม้ก็ได้นะ กินเม็ดเจียเลยอย่างเดียวก็ได้แล้วกินน้ำตามเยอะๆเพื่อน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องกินน้ำ เพราะว่าในเม็ดเจียเนี่ยมันจะดูดซับน้ำในร่างกาย มันอาจจะมีผลเสียต่อร่างกายได้นะเพื่อนนะ ไลฟ์สดเพิ่งเสร็จนะคะ สองทุ่ม คุณหนูชบา เปิดประตูเข้าเองด้วย
ไม่อยู่กับแม่เหรอไม่อยู่กับแม่มา ขึ้นมา
มันเห็นเขาเดินมา มันเห็นเขาเดินมา
ฮะ
มันก็เลยนำมา มันนึกว่าเขาจะเข้าห้อง
เหรอ
เออ แต่เขามาถ่ายคลิป
อืม
เดี๋ยวเขาก็เดินกลับไปตัดคลิปต่อ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำสามทุ่ม ทำงานต่อกันนะเพื่อน หิวข้าวแล้วเหรอจ๊ะ
แกงเย็นเฉียบเลย
<laughs> เย็บแช่ตู้เย็นใช่ไหม
เจี๊ยบไม่รอเลยเจี๊ยบไม่รู้เย็นแล้ว
<laughs> กินข้าวตอนสามทุ่มอีกแล้วอะเธอ คุณเขา
ถ้าถ้าไม่ดูบอลก็ไม่กินแล้ว
อืม
ไม่ดูบอล
มีอีกไหมบอลอะ
มีอีกห้าทุ่มครับ
อ๋อ
พรุ่งนี้ไม่มีป่า ก็ดูได้ <laughs> ห้าทุ่ม ขึ้นมา
ห่วงแม่ไงกลัวแม่จะออกข้างนอกอีก
เช็ดขาเช็ดตูดยัง
มันไม่ได้ไปเยี่ยวไปขี้มันนอนบนโซฟานั่นแหละ
เหรอไป
อืม แม่ก็ออกไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะเพื่อนรัก